เออเนาะเบิ่งนะลูกๆเพิ่นสะออนสะออนลูกหลานเนาะพี่เอเนาะ
ครับ
เออน้องแอนมาไปครับน้องแอนน้องน้องแอนมาไปครับ
กำลังมาค่ะ
อ่ากำลังมาเนาะพอด
ครับผมี
แฟนครับ เพิ่นอยากฟังเพลงสันเด้
อยากฟังเพลง
อยากให้น้องบาสร้องเพลงมักเบ้ารุ่นน้องกับต้าวหย๋องว่าสัน
แม่แม่
แฟนครับบ้านต้าวหย๋องอยากฟัง บ้านบอยก็อยากฟังคือกันบัดน่ะ
อยากฟังเพลงไหนอีก
เรวตะฮักดีลาวดีว่าสันว่า
ไผที่เป็นล่าบดีบัดนี้
น้องแอนว่าสันเพิ่นว่า
แม่ เฮาได้บัดนี้
เฮาอ่ะ
สองเท่านั่งเฝ้าเคียงสิ
มักสาวเถ่าอย่างเดียว <laughs>
บอจังซี่ก็ได้พ่อ
ครับ
หนุ่มหน้าเข่าสาวหน้า
แต่
<laughs>
เอาน้องต้าวหย๋องมาแล้วอ่าน้องต้าวหยอง
ค่ะ
มา
มาแล้ว
ขึ้นมาย้อนขึ้นมานี่
โอ้น้องต้าวหย๋องรอขนาดเลยเมื่อนี้ครับ
ปาด
นี่ครับ
โอ้มาขึ้นหนายบ่อยเทบาทนี่ย่างมาแปดกันไว้บดไว้พี่น้องสองคนนี่
เออ เอ้ยเบิ่งรอยยิ้มเล่าครับพี่น้องหวานขนาดได้ครับพี่น้องอาจารย์นักดนตรีครับผมอ่าอ่าเดี๋ยวเอามักเบ้ารุ่นน้องก่อน
เอากระเบ้าให้น้องคุณเคยก้อนได้แม่ล่ะมากันยี่หลีก็ได้
เอ อ
ปาด
บาท อีหล่าจะเฝ้าจับจูดน้องเด้อน้องสั่นบ่ทันได้เศร้าอยู่ได้ลูก
บอสันวันนี้เก่งมาก
เอาจังซี่
เออ
ค่ะเจ้าไหนคะไอ้บอย
อยู่เทิงเวทีหมอลำอยู่ๆสิมาลองเพลงเลยบ่ได้จะต้องล่ำก่อน
อ่าเออ
แน่ล่ำอีกดิ
บาทปัทมนันเป็นนั่งเอกกินหัวกินหางมาหลายแล้วจะต้องเกี่ยวพระเอกคันมักเบ้ารุ่นน้องเฮ็ดจังใดผู้
อ่า เอาเอาดูเอาดูเอาดูเอา
เฮ็ดจังใดผู้เบาซ้ำหน่อยสิมัก
เอาเฮ็ดกันสดๆนะครับพี่น้องอันนี้บ่มีในสคริปต์แล้วครับนอกสคริปต์ล้วนๆเอาอาจารย์ลงศูนย์สันตัวเฮาอ่ะ
โอ้ย ตายแล้วคอยบ้านนี่
บ่ต้องย่านบ่ต้องย่านสิเก่งมาแต่ใส่หมอลำอ่ะ
โอ้ย ไอ้เกี้ยว นี่ดิ
ลำ
ล่ำมาไหน
เอาก็เกี่ยวเกี่ยวเบาซ้ำน้อยแหม่
เกี้ยว โอ้ยก่อนล่ำข่อยอยู่บ้านเดี๋ยวก็คิดว่าออก
<laughs>
เอากระสันกระสันไอายเสียให้ทั้งไฟไอายลำก่อนดิ
เออเอาล่ำก่อนค่อยๆคิดออก
บักละมักสาวรุ่นพี่รุ่นแม่เนี่ยมันจังหากินหมันเข้าใจบ่
ปาด
แม่เลยทีครับ
บอย
ฮะ
ปาดเมพะนะ
บังหลาคือว่าสูงแท้ลูกรุ่นแม่วะนะ
บ่ หมายหมายถึงหมายถึงพ่อ
อ๋อในเนื้อเรื่องเนาะ
บอยสิริชัยกับบ่ตายย้อนสาวเท่านี่ละ
<laughs>
จำไว้เด้ออย่าไปหามักเด็กน้อยมักรุ่นนี้นี่หูจักเมิดสุยางเฮ็ดแนวกินกระแซบหาเงินกะเก่งทุ่มกะเก่งเข้าใจบ่
แมน อันสุดท้ายเก่ง
เออ
ทุ่มเก่ง
ทุ่มเก่งลวดไล่ลี่ล่าเอียงบ่ได้บอกบ่ได้สอนยากเข้าใจบ่ต้าวหย๋องบัดนี้สิผ้ากีบสาวเท่าเด้อพี่ผมเอ๋ย
ปาดพี่ผมเอ้ยพัน
ตาเบิ้ง พี่ผมเอ้ย
พี่ผมเอ้ย
จ๋า
หยองได้มาเห็นเอื่อย
ยังได้มาเห็นเอ่ย
เฮ็ดตาหวานหวานพร้อมรับตาสองเทีย เอ
โอ้ยใบหน้าคอยอยึดใส่นอ
อ แม่ลูกของเสน่หา
แม่รูปของเสน่หา
ปัทมานั้นคนสวย ปัทมานั้นคนสวยบายแก้มเขาพร้อมบายแก้มหูจักบอนนี่ละกำไรของเขาอ่ะ
ปัตตมนันคนสวย
เอาไหม ปัทมานั้นคนสวย
ปัตตมนันคนสวย
อีหลีบ่
โดยมโนกสันยิ้ม
หน่วยมโนกสันยิ้ม
งามพอป่านพิมพ์แต้ม
งามพระป่านพิมพ์แต้ม
หยองเหลียวแนมบ่เปิดเบื่อ
น้องคือเตือนคอย
โอ้ย
เพิ่นคืออุ้ยเพิ่นน่ะ
เขาบ่ท่านนั้น
เขาพอท่านหยัง
ไว้ล่องเบิงแล้วคันสิบแปดสิบเก้านี่เจ้ามาเฮ็ดทานี่รับรองว่าเรียบร้อยว่าสั้นต่อไป
อุ้ยเพิ่นน่ะเพิ่นเตือนข่อยแม่เนาะ
เอื้อยบาทเอ้ย
เอื้อยบาทเอ้ย
ครับผม
เหลียวเบิ้งผิวแดงละเรือ จับจับเวลาจับเลยจับเลย
เดี๋ยวเบิ้งผิว
จับจับพี่เลยจ้าจับพี่
จับ อยากจับมองใดเทิงเวทีจับโลด
แก้ให้คอย
มองนี่ละมองเขาสิได้เปรียบเขาอ่ะ
แก้ให้แน่
ฮะ
แก้
<laughs> อิลีติลา <laughs> มา มาเป็นคักแต่ว่า
เจ้า
เอื้อยบาทเอ้ยเหลียวเห็นผิวแดงละเรือ ยามยิ้มกะอ่อนบาน
จ้าก็บ้านนอกเฮ็ดหยังดอก
จำ จำไม่ได้
มันยาวเนาะ
เอื้อยบาทเอ้ย
เอื้อยบาทเอ้ย
ครับ
เหลียวเบิ้งผิวแดงละเรือ กอดข้อเลยล่ะกอดข้อ เหลียวเบิ้งผิวแดงละเรือ
เดี๋ยวเบิ้งผิวแดงละเลือน
ยามยิ้มกะอิ่มสวง
ย้ำยิ้มก็อิ่มสู
เอื้อยผู้หน้าผากกวง เอื้อยผู้หน้าผากกวงอย่าไปบายหน้าผากเขา เอื้อยผู้หน้าผากกวง
เอื้อยผู้ดาภาคกวง
หอมสองเทือเนี่ยเป็นหยัง
หอมสองเทือเนี่ยเป็นอย่าง
เอาเลย
<laughs> โอ้ยโอ้ย บาท มือนี่โตต้องขึ้นค่าโตให้อ้ายเด้
บอ
ต้องขึ้นค่าโตให้เด้คันบ่แม่นอ้ายเนี่ยเขาบ่หอมโตเด้
ขนาดอีพี่นี่หอมแก้ม อีพี่หนาคอยว่าอย่าคิดพ่อเล
<laughs>
ย เพิ่นว่าแม่นพวกเจ้าเอาข่อยมาหยังพะนะ
หยองสีหอมจากสองที่
อีกดิ
เอาหยองสีหอมจากสองที่
หยองสีหอมจากสองที่
เอา
สิว่าใดละทางเอื่อย
สิว่าได้ละทางเอื่อย
บ่ว่าดอกจ้า
ขั้นเป็นหยองหอมแล้ว
กันมันหยอง หอมแล้ว
ขอบายนมสิได้บอ บ่แม่ ตั้งสิละหลงตัวเอาตั้งใจละตั้งใจ
บ่แม่นเจ้าของบ่เนาะ
โอ้ยเพิ่นเลยสิว่าสอนลูกเพิ่นไปในทางที่บ่ถูก
คอยว่าเจ้าได้เดี๋ยวว่านี่เจ้าอยากไงเนาะ
เออลองเบิ่งแล้ว ค่ำขันค่ำหางขันค่ำไปหางบ่มีนี่นำอย่างเดียวเด้บอยสิริชัย
คอยว่าอันนี้เจ้าคิดเอง
ขั้นหยองขั้นหยองคอหอมแล้ว
ขั้นหยองขอหอมแล้ว
ให้ขอเงินสิได้บ่
ไอ้ของเงินสิได้บ่
อันนี้
อายสิไปขอพอ
พอวิทุนเพิ่นสิให้ในมือนี้ดอกทอใด แนวว่าเว้ากันไว้ คนละหมื่น สิคิวบ่ มาเป็นตัวแล้วเอามักเบ้ารุ่นน้องมักเบ้ารุ่นน้อง
เออเอา
บัดนี้เจ้าเกี่ยวเด้อบัดนี้
หาเกี่ยวเล่าตีบะเนี่ย
อันนี้น้องไส้ข่อยเกี่ยวเจ้าแล้ว
อยากเกี่ยวกับเจ้าแท้
เจ้ากับข่อยมันบ่ได้
มันเป็นไปอย่าง
มันก็สิ้นค่าแขวนี่ตัว
มันเบื่อแล้วเป็นบ่ไอ้
เอาเลยล่ะ อย่ายืนเทียงไหล
บอกกล้าบอกไผ หัวใจมากมารุ่นน้องได้เพียงจอบจอบมองมองหมายปองเอาไว้ในใจ เฝ้าลอยสบตาย้ำเขาผ่านมาผ่านไป ว่าน้ำจากคำยิ้มให้หัวใจคือจังมีแหง อยากควงแขนยางสิพ่อมีหวังอยู่บ่ รุ่นน้องนั่นจังแม่นลอใจน้อหักเกินคิดแดง อยากเว้าออกไปเผยใจว่าหักน้องแหงแต่ผิดที่ตรงตำแหน่งผู้ขอเว้าบอกเลย
ว่าจังได
ยานเด ยานตีว่าเอ้ยนี่เท่า
บ่ตีดอก
ถ้าบอกไปว่าหักเขา ยานเจอเขาเมาเปรียบเลยขึ้นคานนานนมผสมกันดอกเอ้ยเอ้ยยานน้องนั่นมองแล้วเย้ย ว่าเท่าบ่อยู่สม เอา กะใจมันหัก สิหาแค่จังใดใด ถึงน้องสิมองจังใด แต่ใจเอ่ยคิดบ่เศร้า กะสาธุแม่ขันแม่นสายเน้นแต่เก่าให้โชคเข้าข้างสาวเท่าได้แฟนผู้บ่าว รุ่นน้องแน่แม่ ไปใส่
เจ้า
เห็นบ่นั่น ใจเราเต้นเติบเติบอยู่
อย่าเป้าอย่าเป้าสังเกตอาการก่อน สังเกตอาการก่อนว่าเขาสีซ้ำใด
ยานเด ยานตีว่าเอ้ยนี่เท่า
ตายละเนาะน้องคอย
ถ้าบอกไปว่าหักเขา ยานเจอเขาเว้าเปรียบเลยขึ้นคานนานนมผสมกันดอกเอ้ยเอ้ยยานน้องนั่นมองแล้วเย้ยว่าเท่ามาอยู่สมเขา กะใจมันหัก สิหาแค่จังใดใด ถึงน้องสิมองจังใด แต่ใจเอ่ยคิดบ่เศร้า
กอดเอิกรอๆไว้
กะสาธุแม่ขันแม่นสายเน้นแต่เก่าให้โชคเข้าข้างสาวเท่าได้ผัวผู้บ่าวรุ่นน้องแน่แม่ โอ้ยบ่แม่นสิได้อีหลีติ
ว้าย ลูกศิษย์บอยศิริชัยได้เนี่ย
แต่ว่ายังบ่ทันได้ซ้ำพอปานใดพอพอมันคักกว่านี้
<laughs> เมียเขาคือเป้าหมายละ เบิ้งสิเบ้าเอื่อยบาทครับ
เอ้ยบาทครับ
มักอิหลีบอ
มักอีหลีบ่
เอา
มักเบามักเบาหยองอิหลีบอ
มักบ่าวหยองอีหลีติ
เบาหยองนี่ก็มักแต่สาวเถ่าเด้ครับพี่บาท เบาเบาเบาหยองนี่ก็มักแต่สาวเถ่าเด้ครับ
ผมก็มักได้สาวเฒ่าได้เอื้อย
ก็มักคือกันละเนาะ
สู่เขาไหมล่ะ เอาเลยเอาเลย ฮอดบ้านเพิ่นพอแห้งแล้วเฮ้ยเฮ้ย
เหลือใจแขนหาแฟนก็บ่มี มาเสียฟอร์มเฮายังหนุ่มสำนี คนหักอยู่ใส เหงาใจเต็มที่หนาวมาปีนี้อยากจะมีคู
เด้าหยอ่งเด้าเด้า
ใจ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คอยเนื้อคู่เจ้าอยู่แห่งคนใด บุญบ่หลายไม้ไว้กับบ่ได้ จากใต้จดเหนือล้นเนื้อเหลือใจ หาแฟนบ่ได้เลยเปลี่ยวใจนอนแล เหมือนบุญบันดาลได้พบผ่านผู้สาวเฒ่าอายุเจ้าสี่สิบปลายไฟยังแหงงามสำเท่าสาวเจ้าปากแดงแดงย น้องแต่งเสน่ห์แองแทงใจ สาวสำนีสี่สิบปีน้องยังจมหากได้พบน้องตอนเป็นสาวขึ้นใหม่เจ้าคงจะงามโสภากว่าสาวใด บุญพระอายจึกใจคักหักสาวเท่า
เอาเลยเอาเลย
คอยเนื้อคู่เจ้าอยู่แห่งดนใด
นี่
บุญบ่หลายไม้ไว้กะบ่ได้ จากใต้จนเหนือล้นเหือเหลือใจ หาแฟนบ่ได้เลยเปลี่ยวใจนอนแล เหมือนบุญบันดาลได้พบผ่านผู้สาวเท่าอายุเจ้าสี่สิบปลายไฟยังแหงงามสำเท่าสาวเจ้าปากแดงแดงยามน้องแต่งเสน่ห์แห่งแทงใจ สาวสำนีสี่สิบปีน้องยังจมหากได้พบน้องตอนเป็นสาวขึ้นใหม่เจ้าคงจะงามโสภากว่าสาวใด บุญพระอายถือใจคักหักสาวเอา ห่างหรือหมายตัวอายจะไม่เอาคงสุขแสนแม้นได้เคียงคู่เจ้า โอวาสนา น้ำพาให้เฮาโอ้ยหักสาวเท่าบ่ได้เจ้าคงอกแตกตาย
กอดอีกลากอดอีก
โอ้ยข่อยสั้นข่อยสั้น ใจเต้นตุ้มตุ้มต่อมต่อม
บัดนั้นคือว่าเจ้าของคักแต่บาท
ยังว่าน่ะตัว โอ้ยใจเต้นอีหลีได้จะเข้าเบิง
นี่บอกไว้ เกิดมาเป็นพระเอกหมอลำนี่มิตรได้ครับได้ อยู่ทึ่งหันอยากเฮ็ดจังไดก็เฮ็ดได้เด้บ่มีไผว่าเด้ลง
แมน
ลงหันมานี่เขาทาไงคือหยังได้นั่งเอกอ่ะ
โอ้ย
อยู่ทึ่งหันนี่เขามักไผเขาใส่สายตาเลยเฮ็ดให้คนตายน้ำผู้นั้นนั่งเอกนี่มักหลายแล้วหูจักบ่ผู้ใดภาพเป็น
ผู้ใดครับ
พ่อใหญ่เอ
อยู่ไสล่ะ
โอ้เศร้าแล้ว
เศร้าแล้วเศร้าแล้วอีพอเราเศร้าแล้ว
คู่ทางนี่เป็นจังสี่ตัว
แมนบ่ค่ะ
ที่พ่อก็สอนจังสี่ล่ะก็สอนน้องต่อ
อันนี้อันนี้อันนี้เศร้าไปค่ะนี่
ฮะ
เศร้าไป
อันเศร้าแน่บ่เศร้าแน่แล้วแต่อารมณ์
โอ้ย
คันมือใดมีอารมณ์ก็บ่เศร้ามือใดบ่มีอารมณ์ก็เศร้า
บอยบอย
ครับ
พ่อมีนางเอกให้เพิ่นให้ลูกต้าวหย๋องเลือกเด้
โอ๊
นี่มันสิหลายคนแทะ
บา
อ่า
บาท
ว่าสิเอาบาทหรือว่าสิเอาแจนสันเด้
เบ้าอยู่นี่นี่พอวิทุนหมายความว่าเจ้าเฒ่าแล้วมันบ่สมกัน
ไปสมเจ้าติสนะ
มาจัน
เอามา
มา
นี่พี่น้องครับเอ้ยสมกันบ่พี่น้องสมกันบ่ครับสมกันบ่ อ่ะสวดๆนะครับสวดๆแน่โอ้เป็นผู้ใดเขินผู้ใดเนาะบ่นี้เนาะเอากล้ากล้าเฮ็ดน้องแจนคือยังกล้าเฮ็ดพี่บาทบ่
เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังอีพ่อบ่เฮ็ดหยัง
เอาคือสิให้เฮ็ดกันไว้แต่โอเต
ล้ำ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 
โอ้ลำ
เออ
ว่าหันกับลำแล้วนะว่าไม่ได้เฮ็ดอีหยังเฮ็ดพะนะ
<laughs> พี่น้องครับอีพี่นาเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องครับเบิ่งว่าอีพี่นาน้องต้าวหย๋องสิได้เป็นเล่นเป็นนิหยังน้องแจนสิเป็นนิหยัง พี่บาทสิเป็นนิหยัง เนาะพี่บอยสิมาบ่
ใส่ใส่พ่ออย่าง
<laughs>
อย่างก็
อันนี้
แม่นอย่างก็ผมว่าต้นรู้เรื่อง
เอาถามกันสดๆเบากันกับพ่อเอถามกันสดๆว่าปีอ่าอีพี่นาเขาเสียเฮ็ดอีกเนาะเออเฮ็ดกับเฮ็ดตั้ว
ครับครับ โอ ครับครับผมบ่ยากบ่ยากครับพ่อบ่ยาก
อ่า บ่ยากนี่มาหรือบ่มาเนี่ย
อันจักครับ
<laughs>
มาคือเก่าว่าแต่พ่อเอิญนะครับคือจังสี่ก็คือกันนะ
อ่า
เนาะ
ครับเบาคำเดียวผมเป็นคนบ่ยากอยู่แล้วครับโดย
ค่ะ หักแพงกัน
โอเค
เฉพาะคำ
หักแพงกัน
ขอบคุณลูกชายหลายๆครับมีงานย่ำใดครับขอความช่วยเหลือจากลูกชายย่ำใดลูกชายกับมาซอยย่ำนั้นครับพี่น้องโดยเฉพาะพี่ชายนะครับพี่เอบอกไปเลยไปเลยไปเลยไปซอยกันเฮ้าไปบ้านเพื่อนไปบ้านเฮ้าไปซอยกันนะครับแต่ว่านักเอกแอนพร้อมไป
โดยเฉพาะคำผุนร่วมมิตร ครับ โอ้เอาครับศิลปินทุกท่านนะครับเชิญเลยนะครับบัดนี้
อ่
ค่ะ
สิภาพพี่น้องยาว
า ครับ
นะครับภาพพี่น้องยาวเป็นของขวัญสำหรับพี่น้องหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทนะครับพี่น้องส่งให้
แม่แล้วค่ะ
อ่ะน้องดีมน้องดีมครับน้องดีมอ่าทีมงานศิลปินคำผุนละมิตรครับ
คำผุนรวมมิตร ครับ บัดนี้ทีมงานทุกๆคนกสิเตยเพื่อตอบแทนหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทของพี่น้องนะครับ
อ่า ครับผมมืออื่นยังเบิ่งได้อีกนะครับมืออื่นยัง
มืออื่นเบิ่งได้อีกเป็นรูปแบบล่ำเลืองบอกครับพ่อ
แมนครับหลุดลำเลียงครับ
มือนี้คอนเสิร์ตและก็ศิลปินรับเชิญแต่ว่ามือ
คอนเสิร์ต
ค่ะ
ครับ
อื่นล่ำเลืองแบบเน้นๆกันเลย
เน้นๆเลยพี่น้องตั้งแต่ฉากหนึ่งฉากสองฉากสามฉากสี่ฉากห้าฉากหกฉากเจ็ดฉากแปด
นะครับพี่น้องข้อหมอลำ เล่นคือจังไปงานตามงานเจ้าภาพเขาเลยเป็นบอกครับ
เอ้ยพอดีลูกเว่ายังสี่
ครับ
มีข้อมูลเนาะพี่เอเนาะ
ครับ
ครับผม
สมมติว่าเจ้าภาพเขาจ้างเล่นอยู่บ้านนี่ไปเปิดจอยเพื่อนจะพุ่นก็ได้ได้ผมว่า
โอแบบนี้ก็รับอันนี้คือการปรับโต
แมน
แมน
ครับ
ลูกบอยเฮ็ดไป
ยังยังบ่ท่านได้มีผู้จ้างครับอยากเห็นจังสันอยู่
บอกเจ้าภาพด้วยลูกบอกเจ้าภาพด้วยถ้าเพื่อนจะจ้าง
ครับ พี่น้องครับผู้ใดอยากเป็นสปอนเซอร์อยากเป็นผู้สนับสนุนบ่ว่าจะเป็นในส่วนของคำผุนรวมมิตรนะครับหมอลำใจเกินร้อยหรือระเบียบวัฒนศิลป์ผู้ใดตอนนี้มันเห็นในแบบนี้ขึ้นในทางออนไลน์ใคร
แอนมาพี่ลูกแอน
ครับ
อยากเป็นเจ้าภาพนะครับหมอลำแต่ละคณะก็พร้อมที่จะรับใส่ในทางออนไลน์พี่น้องก็สนับสนุนเป็นทุนเป็นห้อนมาเฮาก็สิขึ้นป้ายขึ้นจอให้
เฮาเฮา เฮาเสี่ยวจอยไว้บ้านเพื่อนอีกพูดแล้ว
โอ้เอาจอไปตั้งไว้บ้านเพื่อนเลยให้เพื่อนเบิ่ง
เอาจอไปตั้งไอ้บ้านเพื่อนเลยครับผม
อำนวยความสะดวกอย่างเต็มที่
แมนครับแต่ว่าเขาเล่นอยู่หมองนี้
นะครับ แล้วก็สิประกาศอยู่หน้าจอว่าวันนี้งานอุดจังสมมติว่างานแก่เขาเนาะ
อ่า อ่า
อุทิศส่วนกุศลหาเฮากสิเว้า
แมนครับ
คนเบิงทั่วโลกพร้อมเด้คันปกติเฮาเล่นตามงานนี่ก็สิเบิงแต่ในเขตหมู่บ้านหรือชุมชนใกล้เคียง
แมนครับ ครับ
อันนี้ทางออนไลน์พี่น้องอยากเป็นเจ้าภาพโอ้เข่าทาอีพอเว้ามื้อนี้
พี่เอ๊ะว่ายังไงพี่เอ๊ะว่ายังไงเขาทาบ่
สิรับงานทางออนไลน์เพื่อมีคนอยากเฮ็ดบุญแก่เข่าบุญบวชบุญหยังกระทั่งออนไลน์เลยว่าสั่นอีพอคำผุนว่า
นี่แหละมันไง
ครับ
ครับพี่น้องก็จ้างหมอลำหมอลำก็สิอ่า ข้าวน้ำก็สิหากินเองดอก
ครับ
ครับพี่น้องมีหน้า
ช่วงโควิดเนาะพี่เนาะ
ครับพี่น้องมีหน้าที่เบิ่งเอาเท่านั้น
ขึ้นป้ายให้ประกาศให้ว่าเป็นบุญหยังของผู้ใดประกาศให้
ครับก็เป็นหมอลำเก่าครับพี่น้อง
นะครับ
รับสมัครเจ้าภาพด้วยครับเด้อรับสมัครเจ้าภาพ
ครับพี่น้องมีแค่ว่าไปหาซื้อโทรทัศน์ตัวใหญ่ๆเท่านั้นมาไว้
เฮาเสียเอาจอ แอล อี ดี ไปให้เลยครับผม
โอ้เตี้ย
แบบอำนวยความสะดวกให้เพื่อนมาสั่นนะครับ
ครับ
หรือผู้ใดครับ
แต่ว่า แฟนคลับเพิ่นว่าอยากฟังหนุ่มบอยครับน้องแอนร้องเพลงไหมสิได้บ่
เพิ่นเพิ่นสิลองครูผมบ่พอ
ไว้ก็สิร้องตัว
ผมผมผมหาโอกาสนี่มาโดนแล้วอันนี้
ที่
ผมมาอีกส่วนหนึ่ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่กับมาย้อนแอนอรดีนี่แหละครับ
เนี่ย
แม่นบ่
นั่นหนูว่าแล้ว
แอนลูก
<laughs> ค่ะ
เป่าอีหลีนะ
ค่ะ
บอยบอกว่าพ่อพ่อให้ผมลองเพลงครูแอนเนี่ย
พ่อพ่อ พ่อบอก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 น้องแอนให้แน่ว่าผมเป็นหัวหน้าวงใจเกินร้อย
อ่า
โอ้
แอนแอน
พ่อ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 
แอนครับครับว่าไง
อันอันหัวหัวหน้าวงใจเกินร้อยบ่ท่านได้มีหัวหน้าหัวหน้ายิ่งผู้จัดการบ่ท่านมี
เอาเอาโอเคครับได้ครับครับได้ครับ
บอกบอกเป้า
พ่อว่าถ้าเบาขนาดนี้บักหลามาเบาเองรถไป
แมนอยู่พ่อ
อยากให้อยากอยากให้พ่อบอกกระสันให้ยี่พ่อบอกให้ก็ได้ครับพ่อครับพ่อ
เออ
พ่ออันผู้สาวหลายๆพ่อเฮ็ดจังใดพ่อกับเว้าให้บักลานะครับ
มา
อันอัน
เอื้อนพอมาแจงตัวผู้
ไม่ตกลงตกลงเขามาเมื่อนี้เขาเป็นมาเป็นคนสู่ขอให้เขาถึง
อัน
จังว่า
อันผู้นี้บักลาฝังใจอีหลีอีหลีตราบใดที่เพิ่นยังบ่ทันได้จดทะเบียนกับเผากับผู้ใดนี่ผมก็ยังลอยคออยู่ครับพ่อ
เออ
อ่า
รอคอยรอคอย
โอโอรอคอยครับ
เอาแอนก็แอนก็ได้ได้ยินกับหูกับอ่าได้ฟังกับหูได้ดูกับตาแล้ว
ค่ะ
สิ่งพอสิเว้าในมื้อนี้ก็คือปะแอนไปใส่ระเบียบวาทศิลป์
อ้าว
<laughs>
บอกให้เว้าให้ลูกจังไดจังสิเว้าเอาบัดนี้
เอา เอา ก็ต้องเอาเขาสังกัดต้นสังกัดก่อน
โอ้เข้าเข้าบ้านใหญ่ก่อน
แมน
เออ
โอ้
เฮ้ยผมว่าเขาในสดมือนี้เขาสิเป็นข่าวหลายเที่ยอยู่ได้นะผมว่า
หลายประเด็นอยู่ได้พอมือนี่จ้า
เออหลายประเด็นเติบอยู่ได้นะเอ้า
พ่อ
สิตกลงสิลองครูเล่าบ่
ลองอยู่ค่ะ
นาน
เพิ่นกล้าขอหนูก็กล้าให้คือกันล่ะพ่อ
พ่อทำสำเร็จแล้ว
คันไอ้ขอสองเทียเด
อันอะไรก่อนคะ
คันขอสองเทียก็สิให้สองเทีย
สองเพลงสองเพลงสองเพลง
สองเทื่อนี่คืออีหยัง
โอ้โอ้โอ้นี่
ตกลงเสี่ยวเพลงอย่างครับ
อันเพ่งอันกสิบมมลีลาวดี
อ้าวอ้าวพี่น้องครับเสื้อไผ่อิหลีนะพี่น้องอันนี้ผมมีในสคริปต์นะครับพี่น้องครับจัดให้พี่น้องแฟนครับที่ขอมานะครับทางไลฟ์สดนะครับพี่น้อง
พ่อ
ค่ะ
ครับ
พ่อเอาแอนขึ้นมายืนคู่ผมแน่
เอาตีกันโอ้ยเอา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 
โอ้ยจะเป็นอย่างอายคือเนาะ
เอาพ่อที่ถอยหลังฉันได้ป่ะเนี่ย
ค่ะ เราเป็นลายเด้เราเป็นลาย
ขันหมากมาแล้วขันหมากมาแล้วเฮ้
โอ้ยว่าแม่ เหลียวเบิ่งน้องแน่ เขินเนี่ย อย่าเขินอย่าเขิน เป็นครั้งแรกนะคะที่ขออนุญาตลองกับพี่บอยด้วยค่ะ
อายหักเจ้าอีหลีลีลาวดี น้องหักอายบ
กะฮักคือกันละเนาะคันน้องบ่ฮักคงบ่กล้าเว้า
่ เจ้าคนชั้นสูง อายมันโนกเจ้า
โซสาวเรวตาอย่าเว้าแบ่งชนแบ่งเผ่าเฮาคนคือกัน
กันเบาจังสันก็ให้ยืนยันได้บ่นอนา
ให้ลีลาวดีเฮ็ดหยังเว้ามาอยากฟังสิเฮ็ดให้ผ่าน
หอมแก้มอายได้บ่
อุ้ยกะอายคนเนาะไผสิกล้าปานนั้น
เห็นบ่ละเจ้าบ่หา
จังสั่นแล้ว
กันแค่อายให้หอมยังบ่เฮ็ดให้
น้องสิหอมก็ได้แต่อายห้ามหอมผู้อื่น
อายสิหอมข้ามวันข้ามคืน
เดี๋ยวแม่น้องตื่นสิเป็นเรื่องใหญ่
อายคนตำต้อยได้หักกับเจ้าบ่ยานความตา
จังแม่นเพิ่นปากหวานเป็นไห้น้องก็หักอายยอมตายน้ำพี่
อายหักเจ้าอีหลี
บ่เสือ
ลีลาวดีอายเว้าจากใจ
อีหยังนะบ่ชัดเว้าไหม เรวัดหักไผเว้าไม่เดียวนี้
ตั้งใจฟังเด้ออายหักผู้สาวชื่ออรดี
ยับเข้ามามีแนวบอกพี่ผู้บ่าวอรดี ชื่อเรวตา
สื่อเลวตาพนะ
ก็ลองตามเนื้อเพลงนี่เด้
จะเป็นบรินน้ำเฮ้าคักซะ
ซ้ำนี่ก็เครียด
จังสี่ล่ะพี่น้อง เขา เขาคน ตัวเลือกหลายครับ
เขาเป็นผู้หญิงเนี่ยเป็นผู้หญิง โอ้ยซ้ำนี่ก็เครียดเนาะ น้องสิหอมก็ได้ แต่อายห้ามหอมผู้อื่น
ไอ้สิหอมข้ามวันข้ามคืน
เดี๋ยวแม่น้องตื่นสิเป็นเรื่องใหญ่
ไอ้คนตำต้อยได้หักกับเจ้าบ่ยานความตาย
จังแม่นเพิ่นปากหวาน เป็นไห้น้องก็หักอายยอมตายน้ำพี่
ไอ้ฮักเจ้าอีหลีลีลาวดีไอ้เบาจากใจ
อีหยังนะบ่ชัดเว้าไหม ว่าจักไปเว้าไม่เดียวนี
ฟังเด้อ
้
ตั้งใจฟังเด้อไอ้ฮักผู้สาวชื่ออรดีเล่นน้ำแน่
ยับเข้ามามีแนวบอกพี่ผู้บ่าวแอนอรดี
ชื่อว่าจังได
ชื่ อ สิริชัย
วัดอันวัดวัดดีครับวัดดีครับเอาหน้าเบา
เอ้า
คันได้ว่าเราลืมนาไปเรื่อยเนาะนี่ก็ได้เนาะโอ้ย
โอ้ย ไปหู้จักเพิ่นตั้งแต่ตอนไหน
เอาเพิ่นว่าเพิ่นเป็นพี่กับน้องกันเขาเขาเอิ่นว่าจังไดครับ
เออ
โอ
พ่อ้
เมื่อเอิญว่าได้
เอาหน้าเบาติ
อ่ะเบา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 
ฮะ
บ่เป็นหยังดอกเอิญยังไงก็ได้ โอ้แสดงว่าได้ได้พ่อเอกมาเต็มเต็มเท่าในบังลาน่ะ พ่อเอกก็เป็นยังซี่ติตะแก
อันนี้ส่วนหน่อยครับพอผมเป็นไห้ก็นี่
เว้ยเล่าว่าแล้วเล่าว่าแล้ว
บ่อันนั้นตั้งแต่สิบห้าสิบหกคนดอก
โอ
อ๋อ
้
อ่ะครับพี่น้องครับตอนนี้ก็มาถึงเวลาอันพอสมควรแล้วครับพี่น้องครับช่วงนี้เขาจะเตยเย้าๆให้พี่น้องในมวลในมาลุก
ค่ะ
แต่เงี้ยวๆสาวใหญ่ๆครับ
แมนครับพี่น้องผู้ใดอยู่ข้างเวทีอยู่หน้าเวทีอยู่ข้างหลังเวที
เพื่อเป็น ออกมา
ออกมาเลยครับพี่น้องเขาจะเตยเย้าๆได้ครับบัดเนี่ยครับ
แล้วก็อย่าลืมสนับสนุนนะครับมืออื่นมาเบิงอีกคือเก่าสำหรับ อี พี ที่หนึ่งเปิดผักกังคำผุนรวมมิตรแล้วก็
ครับ
ค่ะ
อี พี ที่สองวันที่เท่าไหร่ครับพ่อ
วันที่สิบสี่ สิบห้าครับ
ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า
สิบสี่ สิบห้าตุลา
สิบสี่สิบห้าตุลาคมที่จะถึงนี่นะครับส่วนของ
ครับผมแขกรับเชิญ
อ๋อ
แขกรับเชิญ
ครับไผ่ครับ
นะครับที่แน่ๆตอนนี้ก็มีกับพ่อเอกตาหยองแหละครับ
โอ
มาอีกแล้วบ้อกครับพ่อ
เอาท่านถ้าแอดอยากมาพ่อให้มาเลย
ครับ
อันไหนก็
ว่า
พ่อคันคันคันแอนมาผมกับมาคือเก่าครับ
นั่น
อ่าน
อีหลี
อ่า
เคลียร์เลย
ที่แรกคือว่าคิดก่อน
เฮ้ยแอน อีหลาต้องเอาเรามาให้ได้นะลูกนะตกลงมาบ่ลูกมาบ่
อันไหนก็ อันไหนก็ค่ะ
มาบ่ลูกวันที่สิบสี่
หนูขอถามไอ้หนูก่อนเด้อค่ะ
ไอ้หนู
พ่อไอ้โจไหมค่ะ
ไอ้โจ <laughs> พ่อโทรไปกระซิบแล้วก่อนหน้านั้นแล้ว
แมนบอกค่ะพ่อ
บอกว่าอีพี่นาโจโจพ่อขอศิลปินจากคนได้เด้อ
ค่ะ
เราก็เลยว่าเอาผู้ใดล่ะว่าท่านว่า
<laughs>
เดี๋ยวอุบไปก่อนพ่อก็เลยบอกแล้วยังสิ
โอ้ ค่ะ
ถ้าบอกว่าแอนถ้าเราให้มาอีหล่ามาบ่ลูก
มาค่ะ
นั่นพี่น้องเอ้ย เขาตกลงว่าเขาสีมาอะไรได้นะ
ครับผม
บัดนี้เขาแสดงเป็นเรื่องเลยนะ
เอามาผมกับมาแล้วครับ
อ้าวพี่น้อง
แต่ว่าคันแอนเป็นนางเอกผมสิเป็นโตโกงเด้อครับมันจึงได้คมขืนนางเอก
อ้าว ผู้ใดจะเป็นพระเอกไอ้พ่อเราปะเนี่ย
แล้วแต่ไพ่สิเป็นครับมองหัน
ไม่พระเอกไอ้พ่อพ่อกันเลี้ยวหาเบิ้งทะเล
น้องยองบอกค่ะ
ไม่
พระเอกมีหลายคนก็ได้ได้พ่อ
ไม่ ไม่พ่อกับว่าเป็นคนนี้แล้วที่เป็นพระเอกพ่อก็ได้
โอ้พี่นิว
เอาสีเรียกสีสีเรียกสีเรียกพระเอกหรือว่าสีเรียกตัวโกงครับ
จริงๆแล้วนางเอกละครสมัยใหม่นี่คือเลือกบ่ได้จะคนก็คือเอาเบิร์ดก็ได้เด้อครับ
นั่น <laughs> เอ้า มวลบ่ครับพี่น้องต้องใช้คำว่ามวลบ่ครับพี่น้องครับบ้านคำพุนรวมเม็ดยินดีต้อนรับสู่กุสุคนนะลูกเนาะเอาพี่เอฝากฝากอีกอย่างจักหน่อยนะครับพี่เอครับ
ครับสิ่งที่ผมก็ฝากเบิ้ลฝากฝากศิลปะอีสานบ้านของเฮาละลูกทุกคนตั้งอกตั้งใจที่ที่สืบสานวัฒนธรรมนะครับแต่การละเล่นบางช่วงบางตอนหากคำเบาคำจากริยาท่าทางสิ่งใดแสดงออกไปแล้วบ่เหมาะสมกับพี่น้องถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างบนเวทีคือการแสดงเด้อพี่น้องเด้ออย่าเอาไปคิดหลายอย่าไปคิดลึกนะครับถือว่าลูกๆทุกคนนะครับนักแสดงคนครับจากสร้างรอยยิ้มมอบความสุขความสำราญให้กับพี่กับน้องนะครับผมกับพี่น้องมีความสุขในการรับชมทุกๆไร่ก็แล้วกันนะครับ
ครับครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้อง